มาเอาสุ่มไก่ สุ่มไม้ไผ่แล้วก็เอาผ้าดางแหล่เนาะ ผ้าดาง ผ้าแรงแหล่คลุมไว้อีกเทีย เพราะว่า ไก่น้อยค่ะ ไก่น้อยบอบ้านอีสานเนาะ ไก่น้อย แตกออกจากไข่ค่ะ ได้แปดตัว ก็ยืมสุ่มไก่คุณแม่เนาะ มาขังนี่เลย มาใต้ร่ม ม่วงของเรานี่แหละ ก็ยัง มะม่วงต้นเล็กอยู่เนาะ เป็นมะม่วงหางชนก แล้วทีนี้ก็นี่แหละ ก็เก็บกวาดเนาะ เก็บกวาด กับบ่ไทยเป็นคนมันปานใดพี่น้อง ก็เป็นสีรกรุงรังอยู่ ข้างหลังบ้านก็จะเป็น ต้นหญ้า พงหญ้าขึ้นเยอะอยู่นะคะ ก็จะมา นี่เดะซุ้มไก่ค่ะ ใช้ไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่บ้านเฮาที่มีเนาะ ที่เคยเพิ่นก็ทักสานเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็นั่งทักสานอยู่ ทักสานตะกร้านะคะ ไม้ไผ่ นี่คือทำจากลำไม้ไผ่นะคะ ลำไม้ไผ่ที่มีแก่ๆก็เอาไปเหลา เนาะ มีความชำนาญก็เอาไป ไปเหลา เราเอาด้านในด้านนอกของเปลือกให้มีเปลือกด้านนอกด้วยเนาะ เหลา จนให้เพิ่น อ่อนพุ่นเด้ จึงค่อยจะ มีการถัก แล้วก็จังค่อยสาน แล้วก็ถัก กอกอจอมเพิ่นขึ้นวงกลม บัวผันก็ทำบ่เป็นดอก หนูเห็นแต่เพิ่นเฮ็ด เดี๋ยวเห็นแต่เพิ่นทำเนาะ ก็เลยก็ได้บรรยายนั่นแหละ นี่ ก็เหลาพอประมาณนะคะ เป็นซี่ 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 ยาวๆ มันมีกี่ กี่ขาก็ไล่ไป ยี่สิบ ยี่สิบ สอง สี่ หก แปด สิบ ขนาดนี้ก็ยังสิบเลยเนาะ อัดแป๊บเดียวนี่ ทีทีนี่ก็สิบ ก็คงจะเป็นห้าสิบ เป็นแปดสิบ เป็นร้อยพุ่นละเนาะ ร้อย ร้อยลำ ลำแบบไหนล่ะ อ๋อ ที่เหลาเหลาเนาะ เหลาเป็นติวเนาะ เรียกติว ติวน้อยๆนี่เนาะ แล้วก็เหลาติว ติวที่มาคัด คัดอีกอันนี้จะอ่อน จะเหลาติวอ่อนก่อน เหลาติว ติวอย่างเนี่ยจะแข็งเนาะ ถังแข็งๆ แล้วติวที่ไม้ไผ่นะคะ เป็นไม้ไผ่เหลา อย่างดีอ่อน แล้วสามารถที่จะมาสัก มาถัก มาสาน เป็นซุ้ม ก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนสุดท้าย ก็คือตรงนี้เนาะค่ะ นี่ไง นี่เนาะค่ะ แต่ว่าเอามาเอามาไว้ขังไก่น้อยเป็นหยังคือต้องขังล่ะบัวผันมันน่ะ เพราะว่าบ้านหนูอยู่นอกๆเนาะ ก็จะมีนกมีกา ก็กลัวงูด้วยเนาะ มาเลื้อยมาเพราะเราไม่ได้อยู่บ้านกลางวันนี่ เราไปสร้างรายได้เนาะค่ะ ก็ต้องป้องกันไว้เนาะ ตอนที่แล้วนั้นบ่ได้ดูแลเลย หนูปล่อยไว้เหลือสองตัวค่ะ ตอนนี้กำลังโตขึ้นมาอย่างนี้นะ ลูกไก่เจี๊ยบค่ะ ตอนนี้ก็กำลังออกจากไข่แล้วก็เป็นลูกเจี๊ยบ ก็จะเอาเพิ่นมาเข้าในในกรงไว้ก่อน บัวผันบ่ได้อยู่ให้เพิ่นแข็งแรงจักสองสามวัน ก็ปล่อยให้เพิ่นเดินไปกับแม่ไก่เนาะ ลูกไก่เจี๊ยบจ้ะ ลูกไก่เจี๊ยบก็จะมีข้าวปลายมาให้ แล้วก็ตักน้ำไว้ให้ข้างใน ให้แข็งแรงสองสามวันก็จะเก็บเอาสุ่มไก่ออก ก็ปล่อยให้เพิ่นออกไปหากินตามธรรมชาติเนาะ เพิ่นแข็งแรงแล้ว นี่แหละพามาดูวิวก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้ะ ไก่เขาซุ่มแล้วค่ะ เอาเขาไปให้กินแล้วนะคะ ไปลงทุ่งนากันจ้ะ ไปใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยเขาในส่วนตรงที่ ตรงที่ยังไม่สวยนะคะ ไปเอาไปใส่เล็กๆน้อยๆค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ มาชมวิวการเลี้ยงไก่ลูกเจี๊ยบของเราค่ะ เป็นไก่บ้านจ้ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ